สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moment Sport วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะมีข่าวอะไรกันบ้างเรามารับชมพร้อมๆกันเลย ก่อนจะมารับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย เรืออดใช้งานแอนเดอร์สันและกาเบรียลเจซุสในเกมที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ โดยมีสื่ออย่าง บี บี ซี รายงานว่าทีมชาติบราซิลได้ขอให้ฟีฟ่าลงดาแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ยอมส่งผู้เล่นไปแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก ส่งผลให้แอนเดอร์สันและกาเบรียลเจซุสโดนแบนตั้งแต่วันที่ สิบ ห้าสิบสี่ กันยายนและจะไม่สามารถลงเล่นในเกมที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ อย่างไรก็ตามทั้งคู่จะสามารถลงสนามเกม ยู ซี แอล ในเกมที่พบกับอาร์เบไลป์ซิกได้ทัน ปัญหาจริงๆจะอยู่เกมที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากแอนเดอร์สันโดนแบน ส่วนทางแซกสเตเฟนติดเชื้อโควิดทำให้น่าจะถึงเวลาของสกอตต์คาร์สันนายทวารมือสามลงเฝ้าเสา ส่วนข่าวต่อไปเรือเดินหน้าล่าแบ็กซ้ายรายใหม่แทนที่เบนจามินเมนดี้โดยมีสื่ออย่างมาร์ตินแบล็กเบิร์นหนึ่งในนักข่าวสายแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่าตอนนี้สโมสรต้องการแบ็กซ้ายรายใหม่ หลังจากที่เบนจามินเมนดี้ถูกสั่งลงโทษพักงาน โดยการที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ได้ปิดตัวลงแล้ว ดังนั้นซิตี้จะต้องรอจนถึงเดือนมกราคมเพื่อให้ตลาดรอบใหม่เปิดขึ้นอีกครั้ง แต่ทางสโมสรก็ได้เริ่มแผนการสำหรับการตามหาแบ็กซ้ายรายใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆ หลังจากซัมเมอร์นี้สามารถปิดดีลใหญ่แค่แจ็คคิริสรายเดียวเท่านั้น เตียโก เอนาเดส แบ็กซ้ายจอมบุกของเอซีมิลานเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำหรับตำแหน่งดังกล่าว และสโมสรกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์แบบใกล้ชิด อย่างไรก็ตามอุปสรรคของการย้ายอาจเป็นเรื่องค่าตัว เมื่อเอซีมิลานประเมินแข้งรายนี้ไว้สูงถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียว
ส่วนข่าวต่อไปจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆเรือใบสีฟ้า เมื่อฟิลโฟเดนและเควินเดอบรอยน์เตรียมกลับมาซ้อมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และมีโอกาสที่จะมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองในเกมที่บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium นอกจากนี้เรือใบสีฟ้าพร้อมที่จะขยายสัญญาฟิลโฟเดนไปอีก หก ปีแม้ว่าเจ้าตัวจะเหลือสัญญาอีก สาม ปีเต็ม คาดว่าน่าจะถึงเวลาที่สโมสรจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้วัยรุ่นคนนี้แล้ว โดยสื่อรายงานว่าสัญญาใหม่ของฟิลโฟเดนอาจจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ ส่วนข่าวต่อไปหลังจากที่แอนเดอร์สันถูกแบนไม่ให้ลงสนามในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้ บวกกับแซกสเตเฟนติดโควิด สิบเก้า ทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีตัวเลือกผู้รักษาประตูอยู่ สาม ราย รายแรกได้แก่สกอตต์คาร์สันวัย สามสิบหก ปี ซีซั่นนี้ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย ส่วนรายที่สองได้แก่เคียแรน สลิเกอร์วัย สิบแปด ปี ซีซั่นนี้ลงเฝ้าเสาไปแล้ว สาม นัดเก็บได้สองคลีนชีทให้กับชุด ยู ยี่สิบสาม ส่วนรายที่สามได้แก่มิกกี้ฟานซาร์ วัย สิบเจ็ด ปี ซีซั่นนี้ลงเฝ้าเสาไปแล้วหนึ่งนัดให้กับชุด ยู ยี่สิบสาม เอาก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวของ แมนเชสเตอร์ ซิตี้ เพื่อนท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ